เดี๋ยววันนี้ไปล้างรถกันนะครับ รุ่นนี้ เอาขาตั้งลงรถไม่ดับนะ ถ้าเราใส่เกียร์ว่างปุ๊บรถไม่ดับนะ <coughs> ไป ชิวขึ้นเลย ฝนตกเลยเพื่อน วันนี้ฝนตกแน่ๆแต่ตอนนี้เราต้องไปล้างรถก่อนแน่ๆ รถมันก็ไม่ได้เปื้อนหรอกแต่ไปล้างพวกคราบ ถ้าไว้นานมันก็จะฝังลึกไง เพราะว่าตกแน่ๆวะ ไม่รู้ตอนไหนนะ แต่ถ้าไปล้างวันนี้โอ้โหก็อีกหลายอาทิตย์อ่ะเพราะว่า ไม่ได้หยุดเลย เพราะอาทิตย์หน้าก็ต้องไป ต่างจังหวัดอีก ดูดิ เก่งนะเพื่อนไม่ต้อง กำคลัตช์นะ เชียว เฮ้ยใจเย็นดิ นี่ที่ประจำผม นี่ล็อกนี้เลย นี่ ดูดิก็เลอะประมาณนี้นะ แต่ผมว่าล้างก่อนดีกว่าไม่งั้นมา พวกเนี้ย มันจะฝังเข้าเลยมันจะล้างยากไงเพื่อน เนี่ยผมเคยเป็นอยู่ตอนขับฟอร์ซ่านะปล่อยรถเป็นเดือนอ่ะ มาล้างทีโอ้โห ล้างไม่ออกนะ แต่มันออกไม่ออกแหละแต่มันต้องผมล้างเองไงผมไม่ได้ใช้ ไอ้ไม่ได้เข้าคาแคร์ไง ปุ๊บ โอ้หนักนะ นี่ มีสกูปปี้มาด้วย เอาไม่ล้างเหรอล้างสิ
เอาอย่างไว้ในนี่เสีย
นะ
ของ
ผม ชอบล้างเองดีกว่า หนึ่งเราก็จะได้รู้ว่า เอายังอยู่เนี่ยไปกินกาแฟสิ เอามาดูด้วยนะ
ตังมา
ฮะ เอา ไปสั่งเลยเดี๋ยวไปจ่ายให้
โอนมา
ฝนตกแน่นอนวะ ถ้าเคลือบนะ มันก็เลยล้างไม่ค่อยออก โฟม ก็ต้องไวนะ งบ20 บาท โอ้ ต้องไวนะฮะ งบ20 บาทเนี่ย <coughs> มาที่บ้านผมก็ซื้อน้ำยา อะไรนะเขาเรียกน้ำยา น้ำยาเคลือบสีนะ เคลือบให้พลาสติกมันดู ใหม่ตลอดนะครับ <coughs> ใช่ไหม ฝนตก <laughs> เหี้ย ล้างรถฝนตก ว่าแล้ว <coughs> โอ้ย <coughs> เดี๋ยวรีบล้างรีบไปดีกว่า เดี๋ยวไปเช็ดแห้งที่คอนโดเอา เมื่อวานทั้งวันน่ะอากาศอย่างนี้เลยเพื่อน เนี่ย น่าจะแรงด้วยนะ รถเขารถของเขากัน โอ้ไม่ทันแล้วครับ <coughs> เรียบร้อยครับ